ผลที่ทุกคนรอคอยนั้นมาถึงแล้วนั่นก็คือผลแมมมอสนั่นเองนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆเอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมแต่ จี เอ็ม จ้าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะครับผมนะน้องๆซึ่งบอกก่อนนะผมนะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นสปอยที่เอาจริงโคตรอลังการและแบบโคตรที่แบบโอ้โหสมคำล่ำลือสมคำที่เขาแบบว่ารอคอยหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีเลยครับผมนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะผมนะมักจะถามว่าเฮ้ยพี่อัปเดตเมื่อไหร่สปอยอย่างเดียวไม่อัปเดตแล้วพี่ใช่แล้วผมนะฮะก็คือช่วงนี้เนี่ยคือมันสปอยหนักขึ้นสปอยบ่อยขึ้นนะครับผมนะฮะประมาณแบบว่าวันเว้นวันเลยนะครับก็มีโอกาสนะครับผมนะฮะที่จะเปิดตัวไวๆนี้นะครับผมนะฮะแต่ว่าไม่น่าจะถึงก่อนเขาเรียกว่าน่าจะประมาณช่วงเดือนกันยาหรือเปล่านะครับผมนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาสปอยออกมานะครับผมนะฮะนั่นคือสปอยหลักแล้วนะครับผมนะฮะสปอยในสิ่งแบบโอ้โห signature เลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือช้างแมมมอสนั่นเองนะครับผมนะเป็นผลใหม่ของเราในอัปเดตหน้านะคุณผู้ชมฮะพูดไปก็หาว่าเพ้อนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับผมนะแต่ก่อนไปนะผมนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์ได้หรือเปล่านะครับผมนะถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับผมนะไปไปโอเคตอนนี้นะผมนะเราตัดภาพมากันอยู่ที่หน้าทวิตกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตส่องดูรูปภาพรูปนี้กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมนะฮะนี่ก็คือผลช้างแมมมอสนั่นเองนะครับผมนะฮะอ่าคุณผู้ชมเคยจำสปอยที่ว่าพี่สปอยไปแล้วได้เปล่าครับผมนะฮะที่มันมีดวงตาสีส้มๆนะครับผมนะคืออันนี้นะครับผมนะถามว่ามันคือช้างแมมมอสหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมนะช้างแมมมอสเนี่ยคือมันตาสีแดงแสดงว่าลูกตาดวงนั้นหรือว่าคู่นั้นเนี่ยนะครับผมนะฮะที่มันมีสี่ตาเนี่ยพี่ผมนะพี่มองว่าน่าจะเป็นเจ้าทะเลหรือผลมังกรนะครับผมนะฮะพี่มองว่าอย่างนั้นละกันนะคุณผู้ชมฮะส่วนช้างแมมมอสเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าเป็นดวงตาสีแดงนะครับผมนะฮะแต่นะครับผมนะฮะทำไมช้างแมมมอสกูไปใส่ชุดเกราะ ช้างแมมมอสทำไมกูใส่ชุดเกราะแบบนี้ถามว่าตัวใหญ่ไหมนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่นะครับผมนะถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับก็คือขนาดใหญ่กว่าปกติแล้วกันนะครับผมนะฮะน่าจะใหญ่กว่าเสือด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีโอ้โหมีเกาะหนามด้วยนะฮะแล้วก็มีการแบบปล่อยเหมือนห้าดาบโยรุเลยประมาณนี้นะครับปล่อยลำแสงไปปิ้วนะครับผมนะฮะโอ้โหคือน่าจะหลบได้แหละนะครับผมนะใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะหลบได้น้อยนะครับผมนะแต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะแดดหลบได้ไปบางครั้งนะครับผมนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าโหเหมือนแบบเป็นรอยร้าวอะไรประมาณนี้น่าจะเป็น skill อะไร skill หนึ่งนะครับผมนะฮะคิดว่าน่าจะเป็น skill เอ่อสองละกันนะครับถ้าไม่สองก็หนึ่งไม่หนึ่งก็สามนั่นแหละนะครับผมนะไม่สามก็สี่นะครับผมนะนี่กูเดาประเภทไหนเนี่ยนะครับผมนะฮะไล่ตั้งแต่หนึ่งถึงสามเลยนะครับผมนะ โดยรวมแล้วนะครับผมนะฮะก็ดีใจนะครับผมนะที่เขา spoil มาแบบนี้นะครับผมนะฮะให้เรารับรู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรมาใหม่มีอะไรแอบซ่อนเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะยังยังไม่หมดนะครับผมนะฮะไม่ใช่มีเพียงแค่รูปภาพแบบนี้นะครับผมนะพี่ยังมีทางด้านของวิดีโอด้วยนะครับผมนะนั่นก็คือของช่องนี้เลยนะครับสี่สิบห้านาทีที่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูเลยครับคลิปนี้ผมนะฮะเหมือนจะมีการแปลงร่างให้ดูนะครับผมนะฮะว้าเฮ้ยเหมือนฮาคิราชันเลยอะว้าวโคตรเท่เลยครับผมนะฮะโอ้ยมีการเฮ้ยมีแดดอุ้ยแดดให้ดูด้วยเฮ้ยโคตรเท่เลยครับน้องๆโอ้ช้างแมมมอสว่าโมเดลสวยนะบอกก่อนเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะมี bug มีอะไรหรือเปล่านะครับผมนะเหมือนตุ๊กตาของเล่นยังไงก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมอะโอเคนะครับผมนะส่วนทางด้านของรูปภาพเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นหัวช้างแมมมอสตรงนี้เลยนะครับผมนะส่วนทางซ้ายมือเนี่ยยังเป็นปริศนาเหมือนเดิมนะครับผมนะคิดว่าน่าจะเป็น fighting style ใหม่นะครับผมนะน่าจะเป็นทางด้านของ Demon Fighting Style นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นหมัดปีศาจหรืออ่าเป็นหมัดกูนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะที่เขาพูดกันในวงการอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะอ่าโอเคผมนะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะเป็นข่าวสารข้อมูลใหม่ๆนะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับข่าวสารนะครับผมนะฮะของ Blox Fruits ต่างๆนะครับผมนะสามารถติดตามช่องพี่ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะทยอยเสิร์ฟนะครับผมนะทางด้านของข่าวสารของ Blox Fruits เนี่ยให้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะมีอะไรอัปเดตมาใหม่เนี่ยนะครับผมนะฮะติดตามช่องพี่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะและคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงกับผลปีศาจผลใหม่ผลนี้นะครับผมนะนั่นก็คือผลแมมมอสสามารถติชมกันได้เลยแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหกูจะขี่ช้างออกศึก
So you're still thinking.